ดาราทุกคนชี้ไปที่กลิ่นนี้แล้วก็บอกมันหอมมาก อืมผู้ชายถ้าฉีดกลิ่นนี้คือแอมว่าผู้หญิงต้องซุกผู้หญิงต้องซุกคืนนี้เธอไม่ได้ฉันแน่เธอไม่ได้ฉันแน่เธอไม่ได้ฉันแน่มาดูกันนะคะว่าน้ำหอมมาดามฟินนะคะที่ดังๆในอินเทอร์เน็ตเนี่ยหอมจริงหรือว่าจกตานะจ๊ะในคลิปนี้จ้า มาแล้วจ้ากับคลิปวิดีโอนะคะรีวิวน้ำหอมมาดามฟินค่ะทุกคนซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าคนขอกันมาเยอะมากในไลฟ์นะคะแล้วก็ในวิดีโอด้วยไปสอยมาทั้งหมดนะคะหกกลิ่นนะคะที่เขามีแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาจะมีพวกโลชั่นด้วยนะแต่ว่าแอมมีโลชั่นค่อนข้างเยอะแล้วนะคะก็เลยซื้อมาแต่น้ำหอมนะคะก็คลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมารีวิวน้ำหอมนะคะมาดามฟินแบบจัดเต็มนะคะบอกได้เลยว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะไปซื้อมาจากในเพจของเขานะคะเดี๋ยวแอมจะแปะเพจของเขาไว้ให้นะกลิ่นขายดีของเขาเนี่ยที่เห็นนะคะตามโฆษณาที่เห็นบ่อยๆนะคะก็จะมีนี่เป็นสีดำสีแดงนะคะแล้วก็สีเขียวนะคะแต่ก็จะมีสีอื่นๆอีกนะคะที่ในทีวีหรือว่าในโฆษณาเนี่ยเขาจะพูดถึงกันบ่อยนะทุกคนซึ่งแอมเนี่ยซื้อมาหกขวดนะคะเขาจัดโปรเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะก็คือตกขวดละแค่ไม่ถึงห้าร้อยบาทนะคะก็ถือว่าถูกเลยนะเอาจริงๆว่าถ้าเกิดว่าซื้อขวดเดียวมาราคาอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะทุกคนซื้อมาหกขวดเลยเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบสะสมน้ำหอมแล้วก็ใช้น้ำหอมมาหลายแบรนด์มากๆแต่แบรนด์เนี้ยคือเห็นดาราใช้เยอะมากๆเลยนะคะก็เลยอยากรู้ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยแตกต่างกับแบรนด์อื่นยังไงเออน้ำหอมของเขาเนี่ยนำหัวเชื้อน้ำหอมนะคะมาจากฝรั่งเศสนะคะก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยกลิ่นของเขาเนี่ยจะแบบคล้ายกับน้ำหอม counter brand หรือเปล่าหรือว่ากลิ่นจะประมาณไหนขอเริ่มกันนะคะที่กลิ่นแรกนะคะก็คือกลิ่นสีดำนะคะซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยเห็นดาราพูดถึงกันเยอะมากๆเลยนะคะชื่อว่ากลิ่น Fin in Black นะคะน้ำหอมของมาดามฟินนะคะเขาจะเป็น Eau de Parfum นะคะก็คือติดทนนานที่สุดนะแกะออกมานะคะด้านในก็จะเป็นขวดลักษณะแบบนี้เลยนะขวดค่อนข้างทำมาสวยนะคะออกแบบมาได้สวยดีนะคะแล้วก็ขนาดของเขานะคะจะอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะถือว่าราคาปานกลางนะไม่ได้แพงมากนะคะถ้าเกิดซื้อแบบหกขวดก็คือตกขวดละไม่ถึงห้าร้อย สามสิบมิลลิลิตร ก็ถือว่าโอเคนะปกติถ้าเกิดว่าเราซื้อน้ำหอม counter brand สามสิบมิลลิลิตร เนี่ยจะอยู่ประมาณ สองพัน อะไรอย่างนี้นะคะต่อขวดแต่อันนี้ก็คือห้าร้อยบาทนะคะเดี๋ยวแอมจะขอฉีดนะที่หลังฝ่ามือนิดนึง อืมกลิ่นนี้แอมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่มีความเซ็กซี่เย้ายวนนะทุกคนแต่มันไม่ได้เป็นน้ำหอมที่เหมาะกับผู้หญิงที่แบบเป็นสาวหวานนะคะ black อะเข้าใจความหมายว่า black ก็จะมีความเป็น หนังๆแอบมีความ spicy แอบมีความเผ็ดร้อนนะแต่ว่าไม่ได้มีความหวานหรืออะไรนะกลิ่นประมาณนี้เท่าที่เราเคยลองนะคะมันจะคล้ายๆกับพวกมองบลังทุกคนมองบลังเนี่ยก็คือน้ำหอมผู้ชายนะคะอย่างตัวแอมเองแอมเป็นคนชอบซื้อน้ำหอมผู้ชายนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าบางทีเราไม่ได้แบบต้องการเป็นสาวหวานเราก็จะฉีดน้ำหอมผู้ชายไปแต่ว่าความอันเนี้ยมันจะไม่ได้เหมือนกับผู้ชายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะยังมีความละมุนอยู่นะเชื่อว่า top note ของเขานะคะอยากให้กลิ่นมันมาแน่นก่อนแล้วก็ Base note อะไรอย่างเงี้ยน่าจะเบาลงเบาลงแล้วก็ค่อยๆละมุนขึ้นนะส่วนใครที่เคยใช้น้ำหอมมาดามฟินและดียังไงหรือแบบหอมยังไงหรือชอบกลิ่นไหนลองคอมเมนต์มานิดนึงนะของเขาคือกระแสแรงจริงก็เลยอยากหยิบมารีวิวนะคะกลิ่นนี้คือหอมนะทุกคนหอมแบบเร่าร้อนนิดนึงเออนะมาดมกันแค่คนเดียวเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้น้องๆแอดมินอีกสองคนนะคะเข้ามาดมว่าเป็นยังไงนะมาค่ะเชิญค่ะคุณผู้ชมที่แห่เนี่ยไม่ใช่อะไรก็คือไม่อยากให้เขาใกล้ หวงหวง หมาก็ห่วงเจ้าของเหลือเกินไม่ให้ใครเข้าใกล้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องตกใจเชื่อว่าที่บ้านหลายคนอาจจะมีหมาเป็นแบบนี้ก็คือห่วงเจ้าของนั่นเองนะคะให้น้องๆดมนะเป็นกลิ่นสีดำนะคะ
แต่กลิ่นมาถึงนี่
อืม
ใช่ไหมอ่ะดมค่ะ อันนี้คือกลิ่นสีดำ
อืมอันนี้หอมหอมแบบผู้ชาย
อืม ใช่ก็จะไม่ไม่ได้แบบหวานหวานหรือแบบเป็น
เนาะ
อืม
สาวหวานอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
อืมเป็นผู้หญิงแบบเท่ๆใส่เสื้อหนังหรือ
ใช่ใช่ใช่
girl night out อะไรอย่างงี้ปะเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องการความแน่น
อืม ได้นะอันเนี้ย
ต่อมานะคะจะมาดมอีกหนึ่งกลิ่นเขาแบบโปรโมทกันหนักมากแล้วคนก็รีวิวกันเยอะมากว่ามันหอมมากเป็นกลิ่นสีแดงนะจ๊ะกลิ่นสีแดงเนี่ยเขาจะชื่อว่ากลิ่น Fin in Love นะคะแต่ละอันเนี่ยเขาจะทำมาไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็นออกอารมณ์ผีเสื้อสีดำนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบดอกไม้ floral สีแดงไปเลยนะคะแต่แอมชอบแพ็กเกจเขานะคือทำมาแบบสวยกำลังดีผู้ดีนะคะแล้วก็ไม่เยอะเกินไปทุกคนเดี๋ยวจะลองฉีดนิดนึงเนาะ อืม กลิ่นนี้หอม มีความดอกไม้ floral แต่มีความแอบแบบเบอร์รี่เบอร์รี่นิดนึงอะ
อืม
มีความซุกซนขี้เล่นทุกคนฉีดออกไปแล้วคือมันไม่ได้ฉุนอะออกไปเดทกลางวัน
กลิ่นมาถึงนี่ไม่ต้องดมอืม
จริงเหรอได้กลิ่น
ใช่หอมอัน
ใช่ไหม
ใช่อันเนี้ยหอม
เนี้ยหอม
เหมาะกับผู้หญิงแบบไหนถ้าฉีดกลิ่นสีแดง
วันสบายสบายออกไปกินข้าวข้างนอกกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้กลิ่นนี้
อืมเฮ้ยแต่กลิ่นนี้หอมมากเลยนะสีแดงคือหอมกลิ่นที่ลองมาสองกลิ่นเนี่ยมันไม่ได้มีอารมณ์แบบตลาดจ๋าปะคือมันไม่ใช่เป็นกลิ่นแบบน้ำหอมตลาดทั่วไปอ่ะอันนี้หอมหอมดีนะคะอันนี้คือชอบเลยนะชอบเลยนะคะสำหรับกลิ่นนี้ต่อมากลิ่นนี้เนี่ยทำให้เราตัดสินใจซื้อนะคะจากในเพจเพราะว่าเห็นดาราหลายคนนะที่เขาไปออกตามรายการอะไรเงี้ยก็คือเขาชอบกลิ่นนี้กันมากก็คือกลิ่นสีส้มทุกคนสำหรับสีส้มนะคะเขาจะมาในแพ็กเกจที่แบบเป็นดอกไม้ดอกไม้มีผีเสื้อนะคะตัดสินใจซื้อเลยเพราะว่าเราเห็นดาราคือทุกคนชี้ไปที่กลิ่นนี้แล้วก็บอกมันหอมมากสีส้มๆแบบนี้เลยนะคะสวยเนาะ
อืมกลิ่นนี้ดี ใช่
อืม อืม อารมณ์เหมือนน้ำหอม counter brand แบรนด์หนึ่งเอ่ยชื่อแบรนด์ได้ไหมเพราะเราใช้น้ำหอม counter brand หลายแบรนด์มากไปคล้ายๆกับน้ำหอมวาเลนติโนสีชมพูทุกคนซึ่งกลิ่นนั้นเนี่ย ราคาจะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาท สี่พัน แต่เนี้ยกลิ่นมีความคล้ายกันแต่ว่า จะมีความสดใสร่าเริงกว่าซึ่งอันนั้นเขาจะออกหวานๆกว่านิดนึงแต่อันเนี้ยมันจะมีกลิ่นซาบซ่าสดใสสดชื่นไม่ได้แต่งตัวจัดจ้านเกินไปแต่งตัวแบบมีความเนี่ยใสๆสบายๆแบบออกไปข้างนอกได้ที่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องการความเป็นทางการเกินไปอ่ะกลิ่นนี้คือหอมนะ นี่
อืมชอบกลิ่นนี้อ่ะชอบกลิ่นนี้
กลิ่นเป็นไง กลิ่นนี้กับกลิ่นแดงชอบกลิ่นไหนมากกว่ากัน
ชอบอันนี้อันนี้อันนี้ดี
ชอบอันนี้เหรอ คุณนุ่นชอบอันไหน
ชอบกลิ่นแดงนอกจากเหมือนวาเลนติโนแล้วเหมือนอันนั้นอะโคเอโบครีมอะ
จริงเหรอเหมือนโคเอเหรอ
ใช่ ใช่
จริงเหรอนี่ไม่เคยใช้น้ำหอมโคเอทุกคนก็เลยไม่รู้แต่แต่หลายคนนะอันน้ำหอมโคเอเนี่ยมาเป็น top ห้าของ เขาเรียกอะไรน้ำหอมที่ผู้หญิงต้องมีแต่เรายังไม่เคยมีกลิ่นสีส้มหอมชอบมากเลยนะคะอีกกลิ่นหนึ่งนะคะที่อยากจะมาลองนะคะนั่นก็คือน้ำหอมนะคะกลิ่นสีเขียวนะคะเขาจะชื่อว่ากลิ่นมอร์ฟีนนะคะมอร์ฟีนนั่นเองนะคะก็คือแบบฟินสุดๆนะจ๊ะก็จะมาในลักษณะแพ็กเกจแบบนี้นะคะก็จะเป็นออกใบไม้ใบไม้นิดนึงคิดว่ากลิ่นนี้น่าจะเป็นอารมณ์แบบ fresh fresh นิดนึงนะ อืม อืมกลิ่นนี้ให้ความสดชื่นทุกคนให้ความสดชื่นเป็นธรรมชาตินะคะมันมีความคล้ายๆคล้ายๆนะกับ กลิ่นน้ำหอม counter brand แบรนด์หนึ่งที่เราเคยใช้นะของ Hermes คล้ายๆกันแต่กลิ่นนั้นเนี่ยเขาจะมีความแบบเขียวไปนิดนึงแต่อันนี้ก็จะมีความแบบ สดชื่นแล้วก็ fresh กว่าซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ใช้ได้เป็นยูนิเซ็กได้เลยนะคะคือหอมนะ เออแต่แอมชอบกลิ่นเขาตรงที่ว่าเขาทำน้ำหอมมาไม่ฉุนเกินไปเราก็เลยรู้สึกเออโอเคบางแบรนด์เขาจะทำฉุนไปเลยอะไรเงี้ยจะให้กลิ่นแน่นๆแต่อันนี้คือ กลิ่นสบายๆนะคะเป็นไงคะ
กลิ่นนี้ก็หอม
อืม
เป็นไงคะคุณ
เออผู้หญิงผู้ชายใช้ได้จริง
เนาะใส่เสื้อผ้าสบายๆชิลๆไปเดินสวนจตุจักรหรือแบบไปห้างอะไรที่ไม่ต้องเยอะแยะมากมายทุกคนไม่ต้องไปทีรีตองอะไรเงี้ยซึ่งกลิ่นนี้หอมนะคะ ชอบนะกลิ่นนี้ก็คือตั้งไว้บนโต๊ะก็คือทั้งเราทั้งแฟนเราคือใช้ได้ก่อนออกจากบ้านเลยสบายๆนะคะมาค่ะอีกกลิ่นหนึ่งนะคะเป็นกลิ่นสีฟ้ากันบ้างนะคะกลิ่นนี้ก็จะชื่อว่ากลิ่น Finish นะคะเปิดออกมานะคะก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะก็จะมีแบบว่าเป็น floral floral นะคะสีฟ้าเนาะ ซึ่งเวลาที่เราดมกลิ่นน้ำหอมเนี่ยแนะนำนะคะว่าให้ฉีดไปแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ให้แอลกอฮอล์เขาออกนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยดมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราฉีดปั๊บแล้วดมเลยเนี่ยบางทีมันจะแบบตีจมูกเกินไปนะคะ อารมณ์แบบสาวบริสุทธิ์ใส่ชุดขาวไปวัดอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่า สาวๆคนไหนที่อายุประมาณแบบ น้องๆมัธยมอะไรอย่างเงี้ยหรือสาวๆคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่สายแบ๊ว look clean clean ไปอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยกลิ่นนี้คือได้เลยนะคะกลิ่นสะอาดนะไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะคะแต่กลิ่นจะไม่ได้ตีจมูกนะกลิ่นไม่ฉุนนะคะใครที่ไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นฉุนๆนะแนะนำว่า กลิ่นนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะดมแขนนะคะไม่ใช่ดมรักแร้
ๆอืมอันนี้หอมแต่แบบมันไม่ได้มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ฟุ้งอ่ะใช่ไหม
เหมือนอืมสะอาดสะอาดเหมือนดาวิดอฟอะ
อืม
จะบอกว่ายูนิเซ็กได้ไหมคือยูนิเซ็กก็ได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าผู้ชายคนไหนที่แบบแต่งตัวเสื้อขาวสบายๆที่ส่วนใหญ่จะบอกว่าผู้ชายเขาจะไม่ชอบน้ำหอมที่ฉุนหลังจากที่แบบเรามีเพื่อนหนุ่มๆหลายคนนะคะแล้วก็มีแฟนด้วยเนี่ยแฟนก็จะบอกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบน้ำหอมที่มันฉุนไปซึ่งแบรนด์ที่เขาทำมาเนี่ยเราดมห้ากลิ่นเนี่ยก็คือแทบไม่มีฉุนเลยนะจะมีกลิ่นสีดำนะคะที่เขาจะมีความแบบแมนๆนิดนึงอะไรนิดนึงแต่ว่ากลิ่นอื่นเนี่ยคือไม่ฉุนเลยทุกคนคือ เป็นกลิ่นที่สามารถแบบฉีดได้ทุกวันอะเออกลิ่นนี้เป็นกลิ่นสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็สบายๆอะเออนะกลิ่นสุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นกลิ่นสีม่วงนะคะกลิ่นสีม่วงเนี่ยเขาจะชื่อว่ากลิ่นฟินบายดาวนะคะนี่กลิ่นสีม่วงนะคะเขาจะชื่อว่ากลิ่นฟินบายดาวนะคะใครเคยลองโลชั่นของมาดามฟินคอมเมนต์มาหาแอมหน่อยเนาะเพราะว่าแอมไม่ได้ซื้อมานะคะแอมซื้อมาแค่แบบน้ำหอมเขาเพราะว่าอยากมารีวิวให้ได้ชมกันคนขอกันมาเยอะมากทั้งในแบบในไลฟ์นะแล้วก็ในวิดีโอเวลาที่เราทำแบบพูดถึงน้ำหอมหรืออะไรเงี้ยว่าแบบกลิ่นมันหอมจริงไหมกลิ่นมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดาราเขาแบบพูดถึงกันค่อนข้างเยอะเนาะสีม่วงนะคะ น่ารักเชียร์นะทำแพ็กเกจออกมานะคะก็จะดมนะคะนะคะ วันนี้ที่ฉันเดินออกไปดิฉันก็คือน้ำหอมหอมฉุยละหนึ่งนะคะ อืมอันนี้หอมมีความดอกไม้แต่ว่า อารมณ์เดียวกับพวกแบบ หอมสะอาดแต่มีความดอกไม้แล้วก็มีความละมุนอบอุ่นน่ากอดน่าเอ็นดูน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เป็นกลิ่นสดใสอ่ะเข้าใจความหมายปะไม่ได้เป็นกลิ่นสดใสแต่ว่ามีความละมุนน่าค้นหากลิ่นนี้แอมรู้สึกว่าถ้าเกิดฉีดนะคะฉีดออกไปเดทนะคะกลางคืนหรือว่าฉีดแบบไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนหรือไป rooftop อะไรเงี้ยคือเป็นกลิ่นที่ดีมากเลยนะเป็นกลิ่นที่ผู้ดีมากทุกคนไม่เคยได้กลิ่นแบบเนี้ยจากน้ำหอม counter brand แบรนด์อื่นนะคะคือหอมมากอันนี้คือไม่ได้อวยนะเออก็มารีวิวตามจริงนะว่ากลิ่นเป็นยังไงนะคะเรารู้สึกว่าเออกลิ่นนี้มันแบบดีผู้ดีมากเลยอะ
กลิ่น
กลิ่นเป็นไง
ลาเวนเดอร์อะ หอมหอม
อืมเป็นแบบอารมณ์แบบ floral ดอกไม้ดอกไม้ เอาจริงๆว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยถ้าเกิดฉีดไปออกเดทกลางคืนอะดีเนาะ
อืม
จิบค็อกเทลเบาๆเป็นสาวที่แบบคืนนี้เธอไม่ได้ฉันแน่แต่เธอจะได้ดมฉันใกล้ๆเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใครที่แบบอยากจะเผ็ดร้อนไปเที่ยวผับ หรือว่าไปแบบ อี ดี เอ็ม เผ็ดๆแต่งตัวเผ็ดๆรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเหมาะผู้ชายถ้าฉีดกลิ่นนี้คือแอมว่าผู้หญิงต้องซุกเดี๋ยวขอดมหน่อยนะเพราะว่าเราฉีดมาได้สักแป๊บนึงแล้วนะคะ อืมพอฉีดแล้วอันนี้คือละมุนขึ้น ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า
อืม อืม
เห็นไหม มันหอมขึ้น
ละมุนละมุน
คือกลิ่นเนี้ย แอมว่าทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะก็สามารถฉีดได้ซึ่งเราอ่ะเข้าไปดูนะคะในเอ่อเว็บไซต์เขาเดี๋ยวจะแปะเว็บไซต์ไว้ให้นะคะเพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยเขามีพรีเซนเตอร์ผู้ชายด้วยหรือเปล่าเพราะว่าตัวเราเองอ่ะเราเคยเห็นแค่ดาราผู้หญิงถือหรือมาพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เห็นนะคะมีดาราผู้ชายบางท่านเขาก็เอามาแบบใช้กลิ่นนี้เช่นกันนะคะเป็นกลิ่นฟิน in Black น้องๆโหวตกลิ่นไหน
สีแดง
โอ้ ของหนูก็คือกลิ่นกลิ่นสีส้ม
โหด
สีส้ม
อืมสีส้ม
อ่ะถ้าเลือกได้สองกลิ่นเลือกกลิ่นไหนกัน
สีแดงแล้วก็สีฟ้า
ใช่แดะหนูจะเป็นสีส้มกับสีฟ้า
เอ้ยมีแต่คนชอบสีฟ้าส่วนแอมแอมชอบสีม่วงม่วงกับแดงทุกคน วันนี้นะคะบอกได้เลยว่าถ้าเรามารีวิวคนเดียวมันอาจจะดูแบบฟังปากเดียวมันก็จะแบบเบื่อๆแล้วอะก็เลยพาน้องๆนะคะมาพูดคุยด้วยมารีวิวด้วยเฮ้ยน้องๆชอบกลิ่นไหนมากที่สุดนะก็วันนี้นะคะมารีวิวให้ได้ฟังแล้วนะคะสำหรับน้ำหอมมาดามฟินที่ดังมากๆนะคะในโลกออนไลน์นะคะแล้วก็คนรีวิวเยอะมากๆจริงนะคะทั้งดาราทั้งเซเลบริตี้นะคะแล้วก็แบบเห็นกระแสเขาดังมากก็เลยอยากหยิบนะคะมารีวิวนะคะแอมไปซื้อมานะคะจากในเพจของเขานะคะเนาะใครนะคะที่อยากไปสั่งนะ แอมจะขึ้นเพจไว้ให้นะคะบอกก่อนว่าเพจแอมไม่ได้ขายนะจ๊ะพอทุกครั้งที่เรารีวิวอะไรก็จะมีคน inbox เข้ามาว่าพี่คะซื้ออันนี้หน่อยค่ะอะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนว่าเราไปซื้อมาจากเพจเขานะคะช่วงนี้เนี่ยเห็นแบบเขาจะมีกระแสอะไรอะที่เป็นพวกของปลอมอะไรเงี้ยแอมก็ไม่ได้ไปซื้อที่ในเว็บเขาเรียกว่าอะไรเว็บ Shopee หรืออะไรอย่างงี้นะคะแอมซื้อจากเพจเขาโดยตรงเลยนะคะซื้อมาในราคาหกขวดนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะแต่ว่าเขาก็จะมีโปรแบบสามขวด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยที่จะมีพวกของแถมนะคะแต่ว่าเราคิดว่าเราจะมารีวิวทั้งหมดนะคะก็เลยซื้อมาหกขวดเลย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะขวดละห้าร้อยนะคะโดยส่วนตัวถ้าคะแนนเต็มสิบนะให้แบรนด์นี้ไปเลยนะคะเต็มสิบเพราะหลายๆกลิ่นที่เขาทำมารู้สึกว่าเขาทำมาแล้วมันหอมจริงไม่จกตานะคะจุกๆเลยนะคะแพ็กเกจก็ให้ไปเลยนะคะรู้สึกชอบทำมา luxury ดีนะคะใช้ง่ายดีนะทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมคลิกไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากให้แอมทำแบบเปิดกรุน้ำหอมที่มีทั้งหมดหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถ request มาได้เช่นกันนะคะคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าไปแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ